ราศีธนู ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีธนู ในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชาวราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคม คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีธนูเท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีธนูในเดือนกันยายนนี้นะคะ ก็จะมีดวงดาวที่เคลื่อนย้ายและส่งผลต่อชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีธนูก็คือ ในวันที่หนึ่งกันยายน ดาวพุธดาวเจ้าเรือนปัตตนิและดาวเจ้าเรือนกัมมะ จะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์นะคะ ในภพสุภะ สุภะนะคะก็หมายถึงความสุขความเจริญความสมหวังความสำเร็จ ดาวพุธจะโคจรร่วมกับดาวอาทิตย์นะคะ ดาวเจ้าเรือนสุภะที่ได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี ก็จะส่งผลดีนะคะต่อเจ้าชะตา จากนี้ไปนะคะก็จะมีความเข้มแข็งมากขึ้น คุณจะมีความเปลี่ยนแปลง มีความก้าวหน้าไปสู่ทิศทางที่ดีมากขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน ก็จะมีความราบรื่นมากขึ้น และจากนี้ไปนะคะชีวิตของชาวราศีธนูก็จะกลับมาเข้าที่เข้าทางมากขึ้น เรียกได้ว่าดวงนะคะจะดียาวๆไปจนถึงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันเลย และดาวพุธเมื่อโคจรอยู่ในราศีสิงห์จะมีมาตรฐานนะคะทางดวงดาวเป็นมหาจักรและราชาโชค เจ้าชะตาก็จะมีผู้นะคะที่เข้ามาคอยช่วยเหลือสนับสนุน ดาวพุธนะคะเป็นดาวเจ้าเรือนการงานและเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองของคุณ ในช่วงครึ่งเดือนแรกก็จะเป็นในเรื่องของความก้าวหน้า ความสำเร็จในงานที่ทำ ตำแหน่งหน้าที่การงานก็จะสูงขึ้น และในเรื่องของความรักก็แปลว่าชาวราศีธนู คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากแฟนจากคนรัก อาจจะได้เงินได้ทองนะคะ ได้ของขวัญของมีค่าจากแฟนก็ได้ หรือคนที่ยังโสดนะคะ คุณก็จะมีเสน่ห์จะมีพลังงานดึงดูด ให้คนอยากเข้ามาทำความรู้จักกับคุณมากขึ้น วันที่ สิบเจ็ด กันยายน ดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนสุภะ จะย้ายเข้าสู่ราศีกันนะคะ ในภพกัมมะ และวันที่ สิบเก้า นะคะ กันยายน ดาวพุธก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกันอีกเช่นกัน เมื่อคู่ดาวพุธดาวอาทิตย์นะคะย้ายเข้ามาก็จะส่งผลนะคะ ให้ชาวราศีธนู คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการงาน ธุรกิจการค้าการขายนะคะ ใครที่กำลังรองานนะคะ ตั้งแต่กันยายนไปจนถึงเดือนตุลาคม คุณก็มีเกณฑ์จะได้งานใหม่อย่างที่หวัง หรือถ้าหากคุณค้าขายทำธุรกิจนะคะ จากนี้ไปจนถึงปลายปีคุณก็จะค้าขายดีมีกำไร วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะคะ ดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีตุลในภพราพะ มีตำแหน่งทางดวงดาวเป็นเกษตราธิบดี ในช่วงปลายเดือนกันยายนนะคะ ต่อเนื่องไปจนถึงเดือนตุลาคม ชีวิตของคุณจะมีความผ่อนคลายสบายใจมากขึ้น และในตอนนี้นะคะ ดาวพระเกตุโคจรทับลัคนาราศีเกิดของคุณไปตลอดเดือนกันยายน ก็จะส่งผลนะคะ ให้ชาวราศีธนู คุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษา ถ้าหากคุณนะคะ สร้างบุญกุศลไว้ดีก็จะได้รับผลตอบแทนกลับมา ในเดือนกันยายนนี้นะคะ ถือว่าเป็นช่วงที่การงานจะกลับมาพลิกฟื้นจะกลับมาดีขึ้น ส่วนในเรื่องของโชคลาภเงินทอง เดือนนี้ก็จะเป็นช่วงที่คุณจะได้รับทรัพย์รับโชคมากขึ้น มาดูในด้านการงานกันนะคะ ดาวพุธดาวเจ้าเรือนการงานได้ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ในภพสุภานะคะ ในวันที่หนึ่งกันยายน จากนี้ต่อไปคุณจะได้ตั้งหลักตั้งต้นกันใหม่ ดวงการงานของชาวราศีธนูก็จะกลับมาพลิกฟื้น ดาวพุธโคจรในตำแหน่งที่ให้คุณกับดวงชะตา และดาวอังคารก็ได้ย้ายเข้ามาเล็งลัคนาราศีเกิดด้วย ก็จะส่งผลให้คุณจะมีความกล้ามีความขยัน จากนี้ไปคุณจะได้ทำทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นงานหลักหรือว่างานค้าขาย หลายคนก็มีโอกาสนะคะ จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรืออาจจะได้ย้ายไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิม คนหางานก็มีโอกาสจะได้งานในช่วงนี้ ภาพรวมการงานนะคะ ช่วงต้นเดือนกลางเดือนอาจจะดูวุ่นวายอยู่บ้างนะคะ แต่พอหลังวันที่ สิบเก้า กันยายนนะคะ การงานของคุณก็จะเริ่มเข้าที่เข้าทาง และก็จะมีความมั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆด้วย มาดูในด้านการเงินและโชคลาภกันนะคะ ดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนการเงินก็ยังโคจรถอยหลังอยู่นะคะ ก็อาจทำให้หลายคนคุณจะมีความรู้สึกว่าเงินทองจะมีความฝืดเคือง แต่คุณเองก็ยังมีดาวพุธดาวเจ้าเรือนการงานนะคะ ที่โคจรเล็งกับดาวเสาร์นะคะ แล้วก็เข้ามาช่วยลดความกดดันลดความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของภาระค่าใช้จ่าย เมื่อดาวเจ้าเรือนการงานโคจรเล็งไปที่ดาวเจ้าเรือนการเงิน ก็แปลว่ายิ่งขยันก็ยิ่งรวย แล้วก็จะมีเงินเข้ามามาก ตามความสามารถของเจ้าชะตา และในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะคะ ดาวศุกร์ดาวตัวแทนการเงินจะโคจรเข้าสู่ราศีตุล มีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพราภะ ภพแห่งโชคลาภความสำเร็จ ก็จะทำให้การเงินการหารายได้นะคะ ก็จะกลับมาโดดเด่น การเงินจะอยู่ในจุดที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน ปลายเดือนกันยายนนะคะ ก็ถือว่าคุณจะมีโชคมีลาภเข้ามา มีเงินใหม่เข้ามา หลายคนจะได้เงินเข้ามาแบบไม่คาดฝันด้วย มาดูในด้านความรักนะคะ ของชาวลัคนาราศีธนู ดาวพุธดาวเจ้าเรือนคู่ครองได้ย้ายออกจากภพมรณะ ย้ายเข้าสู่ภพสุภานะคะ ในดวงชะตา ก็ถือว่าความรักจากนี้ไปคุณจะมีความสดใสที่มากขึ้น คุณจะมีโชคดีทางความรักเข้ามา คนโสดก็จะได้เจอคนที่ถูกใจ อาจจะได้เจอกันนะคะ แบบคนที่ทำงานร่วมกันหรืออาจเรียนด้วยกันนะคะ คนมีคู่มีแฟนนะคะ จะเป็นจังหวะที่คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากคนรักของคุณมากขึ้น หลายคู่มีเกณฑ์จะได้เดินทางไกลนะคะ จะได้ไปทำบุญร่วมกันก็ได้ จบกันไปแล้วนะคะ กับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีธนู ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟัง ยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป หากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะคะ จะกด Super Thanks สนับสนุนช่องก็จะยินดีเป็นอย่างยิ่ง